สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ วันนี้เรากลับมาที่ deck ของ พูคุริน อี เอ็กซ์ กันอีกครั้ง โดยสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันกับไคริวพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ในแง่ของความสามารถนะ แต่ว่าเป็นในแง่ของการจับคู่กับการ์ด Pokemon นั่นเอง ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำเอา พูคุริน อี เอ็กซ์ ไปจับคู่กับ ฟอสมอส วันนี้มีเทรนด์ใหม่มาครับ เป็นการจับคู่ พูคุริน อี เอ็กซ์ กับมาตาโดกัส บอกเลยว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอด ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ พูคุริน อี เอ็กซ์ ที่จับคู่กับมาตาโดกัสนี้เป็น deck ที่ต่อยอดมาจาก deck ที่แล้วนะครับที่ไปจับคู่กับฟอสมอสที่มีกระแสนิยมมากขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆก็น่าจะมาจากการที่ deck นี้ถูกหยิบไปใช้ในการแข่งขันบ่อยมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่ชื่นชอบในการ์ด พูคุริน อี เอ็กซ์ อยู่แล้ว เราก็มาดูกันครับว่า deck ใหม่ที่จับคู่กับมาตาโดกัสนี้มีความน่าสนใจยังไง เรามาเริ่มกันที่ list การ์ดที่ผมใส่เข้ามาทั้งหมดใน deck นี้นะครับก็จะมีโดกัสเป็นจำนวนสองใบ แล้วก็มาตาโดกัสอีกนะครับเป็นจำนวนสองใบด้วยกัน โดยมาตาโดกัสเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีครับในช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ มีพลังชีวิตสูงครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้การ์ด Pokemon ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถติดพิษได้ด้วยการใช้ ability ส่วนการสร้างความเสียหายนั้นก็ใช้ energy เพียงแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นครับแถมในระหว่างที่ยืนบน Active Zone ช่วงนั้นเรายังสามารถที่จะเตรียมความพร้อมที่จะใช้ พูคุริน อี เอ็กซ์ ได้ และหลังจากที่ พูคุริน อี เอ็กซ์ พร้อมใช้งานแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้การ์ด Supporter อย่างโคกะนะครับดึงมาตาโดกัสลงและเอา พูคุริน อี เอ็กซ์ เนี่ยขึ้น Active Zone แทน ดังนั้นนะครับการ์ดอีกสองใบที่เราจะใส่เข้ามาใน deck นี้นั่นก็คือปูรินเป็นจำนวนสองใบ แล้วก็พูคุริน อี เอ็กซ์ อีกเป็นจำนวนสองใบด้วยกัน ทั้งนี้นะครับผมขอพูดเผื่ออนาคตไว้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับก็จะมีอีเวนต์ใหม่ที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับปูรินอีกหนึ่งใบนะครับที่จะมีความสามารถแตกต่างจากปูรินที่เรามีอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือเป็นปูรินที่ใช้ Energy น้อยลงครับจากเดิมที่สองเม็ดเป็นหนึ่งเม็ดแล้วก็มีโอกาสในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะหลับได้ แต่ข้อเสียก็คือจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ และมีพลังชีวิตที่น้อยกว่า ณ ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังสรุปไม่ได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วการ์ดใบไหนน่าสนใจกว่ากัน แต่เอาเป็นว่าใครสนใจการ์ดใบไหนก็สามารถที่จะเลือกหยิบมาใช้งานได้ในตอนที่อัปเดตเข้ามาในเกมนะครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบที่เราจะใส่เข้ามาแน่นอนแหละครับว่าก็จะต้องเป็นพูคุริน อี เอ็กซ์ ที่ถึงแม้ว่า stage เนี่ยจะดูเหมาะเป็นการ์ดที่ใช้ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าไม่ได้หนีห่างจากพวก Echo Deck ในปัจจุบันมาก ไม่ว่าจะเป็น Starmie เอ็กซ์ หรือว่า Pikachu เอ็กซ์ ก็ตามที แต่ด้วยความที่เป็นการ์ด Pokemon สองร่างและใช้ Energy ค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายก็เลยถูกปัดมาให้ใช้งานได้ดีในช่วงกลางถึง late game นั่นเอง ซึ่งการที่ปูกุลิน อี เอ็กซ์ จะปิดจบเกมได้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สองถึงสาม turn ด้วยกัน ทั้งนี้ก็จะต้องอาศัยดวงในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนอนหลับด้วย ไม่เช่นนั้นถ้าถูกสวนขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเจ็บหนักได้นะครับ มาดูในส่วนของการ์ด item แล้วก็ supporter กันบ้างนะครับ ก็จะมี Potion เป็นจำนวน หนึ่ง ใบ X Speed เป็นจำนวน สอง ใบ Pokeball นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ Professor Research เป็นจำนวน สอง ใบ โคกะเป็นจำนวน สอง ใบ Giovanni นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ Sabina อีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกันเอาละครับ หลังจากที่เราจัด deck นี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาเอาไปใช้งานจริงกันแล้วนะครับ กับช่วงของ Deck Showcase นั่นเอง มาดูกันครับว่า deck นี้จะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไงบ้างครับ มาแล้ว ชึบ อ่ะ พูคลินขึ้นก่อนเฉย จริงๆ ถ้าจั่วได้โดกัสก่อนอาจจะ feeling ดีกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม แล้วดู การ์ด supporter อยู่ในมือครบเลย เจออะไรครับเนี่ย ทำไมมี ทำไมมีป๊อปโปะอยู่ใน deck ด้วย <laughs> deck อะไรครับเนี่ย อ่ะ โดนเขาเปิดก่อนไปละ สิบ damage อ่ะ มาแล้ว แต่ก็ไม่มี X Speed อยู่ดีนะ
เอ๊ะเด็กนี้มัน
เอ่อ เราจะใช้ผู้คุณลินเลยไหมล่ะ อ่ะ ไม่ต้องใช้โดการ์ดละ จบ turn ฮะ อีกสอง turn อ่า ปึ๊บ มา แต่โดนตอด damage เรื่อยๆแบบนี้อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ก็คือ กว่าจะได้ตี turn หน้าเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบ อ่ะ เดี๋ยว turn ต่อไป Thunder เอ็กซ์ เขาพร้อมใช้นะทุกคน ก็เตรียมตัวรับแรงกระแทก เว้นแต่ว่าเราจะทำให้ พีเจียนตัวนี้มันหลับได้ เขาก็จะ retreat ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเขาแบบว่า Evo เป็น พี จี เอส สถานะหลับก็ถูก reset อะไรเงี้ยใช้ X Speed ละ เอา เฮ้ย เขา เขาอาจจะมี แสดงว่าเขามีแผนจะใช้นะเนี่ย เขามีแผนจะใช้ พี จี เอส แต่เอาจริงๆนะ แล้วโดน retreat ใบไหนก็ ก็มีค่าเท่ากันปะ เพราะว่ามันใช้ energy ไม่เยอะ มา เปิดก่อนได้ปูด ไม่ไม่เอา เอาใบหลังมันมาตี คือถ้ามันห่วงขนาดนั้นเราต้องเอามาตีครับ อ่ะ หรือเขาจะเอา Thunder X ขึ้นนะ โอเค ไป คือเขาอาจจะมี พี จี เอส ในมือไง ไม่งั้นเขาคงไม่แบบว่าห่วง แบบอยู่ๆก็เอาไปไว้ที่เบนช์หรอกนะ อ่ะ โอเค ได้แต้มน็อกเอาท์มาก่อนหนึ่ง แต่ทีเนี้ย <laughs> ดวงในการโยนเหรียญเขาก็คือถ้าออกหัวสองเหรียญก็คือ ตุยเย่เลยนะครับ กูกูลิน โอ้ ปิกาจู ผมยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมเขาถึงใส่ป๊อปโปะมาในเด็กนะ <laughs> อ่ะ มาดูกันครับ ต้องออกหัว ไม่เกินสองเหรียญถึงจะรอด ว้าย ออกเหรียญเดียวสมหน้า หมับเข้าให้ เอ่อ ใจจริงเนี่ยก็อยากจะแบบว่า ใช้ X Speed Retreat กลับมาก่อนเพื่อให้ เพื่อให้โดกัสเนี่ยไปติดพิษ แล้วก็เอาพูคูลินขึ้นอีกครั้งเพื่อตี แต่ Energy มันจะไม่พอปะ แต่ถ้าใส่สี่ Energy ลดหนึ่ง Retreat สองไง ก็จะ Retreat หนึ่ง เฮ้ยผมว่าได้นะเนี่ย เอาไหม ทำให้แบบไอ้นี่มันติดพิษครับ อ่ะ ฮึบ กลับ มา โดกัส อ่ะ ติดพิษไปเลย Thunder เอ็กซ์ แล้วก็ใช้โคกะดึงกลับฮะ อ่ะ แล้วก็ เอาพูคุลินขึ้นอีกครั้งแล้วตี ซึ่งถ้าติดหลับด้วยก็จะดีมากนะฮะ <laughs> เพราะถ้าไม่ติดหลับเนี่ย ส่วนทีก็อาจจะเจ็บอยู่ โป้ง หลับไหม อ่ะ ทั้งหลับทั้งพิษแต่จังหวะเนี้ย เขาต้องโยนให้ได้ก้อยนะ โอ้ย เขาโยนได้หัว เขาไม่หลับว่ะ รอดเฉย ไม่แต่ถ้าเขายังเอาตีอยู่อ่ะ มันก็อันตรายกับเขาอยู่นะ ว้าว เขาอาจจะเลือกถอยก็ได้ ใครจะไปรู้ อ่ะ มาดูกันว่าเขาจะถอยหรือเขาจะตี จริงๆนะเขายังไม่เติม energy เขาเอาปิกาจูขึ้นตีก็ได้นะ แล้วรีทีทเอาแซปดอทลงไป ใช่ไหม นั่นไงจริงๆด้วย เอาล่ะทุกคนทีนี้เรายังไงดีครับ เดี๋ยวยังไงภูคูลินเราน่าจะโดนเก็บแน่ ถ้าเราทำปิกาจูเขาหลับไม่ได้อะ แต่ว่าเราจะเติม energy ให้ใครดี ให้ภูคูลินเอกอีกใบแล้วกันฮะ แปดสิบ อ่ะ ใช้ไปให้หมดเลย เก้าสิบ ขอให้หลับด้วย เจโอนี่น่าจะมี เออ เออ ใช่ถูกละ เจโอนี่น่าจะมีความสามารถในการแบบ เพิ่มเลทในการทำให้ติดหลับ ว้าย หลับเฉย อ่ะ เราชนะแล้วทุกคน อ่ะ เขายอมแพ้ไปเลย <laughs> เย้ ใช้ได้นะเนี่ย
A few moments later.
อ่ะ โอเคมาฮะ อุ้ยฝั่งนั้นเขามีการ์ดดำว่ะ ปึ๊บ อู้ อ่ะ ฟรีเซอร์ อี เอ็กซ์ กับเกะโคงะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างอันตรายนะทุกคน อุ้ย ก้อยไหมล่ะ yes เขาน่าจะเปิดการ์ดไปเยอะมากเลยนะเนี่ย เขาสามารถแบบแลกบอร์ดแลกหลังการ์ดอะไรได้หมดเลย คือผมแบบแค่จะแลกบอร์ดผมยังแบบ ยังไม่พอเลยตอนเนี้ย <laughs> ไป ถ้าเราทำเขาหลับได้ก็สนุกครับ แต่ถ้าเราทำเขาหลับไม่ได้บวกกับ แบบเดี๋ยวเขาจั่วได้เกะโคคาจิระ เดี๋ยวเขาจั่วได้เกะโคงะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชิบหายวายป่วงเลย ในระดับหนึ่ง ตาต่อไปเขาตีสี่สิบ งั้นผมเปลี่ยนเป็นภูคูลินเลยแล้วกัน โอเค หรือเราจะ retreat ดี ให้เขาเสียแต้มเล่น ไป เพราะถ้าสุดท้ายแล้วเขาไม่มี เขายังใช้มิสตี้แล้วยังดวงไม่ดีอยู่อ่ะ เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้มากครับ แต่เขาอาจจะเติมหนึ่ง energy ให้แบบว่าเคโรมัสึก็ได้นะ <laughs> ไม่เติมนะ โอเค อันเนี้ยตาต่อไป อ่า เขาเอาขึ้นมาตีอยู่ดีครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าตาหน้าเราจะตีแปดสิบบวกติดหลับ ถ้าหลับได้นะในวงเล็บ อู้ เออทานโทษนะ อันนี้เด็กอะไรอีกเนี่ย <laughs> ทำไมช่วงนี้เจอเด็กแปลกๆเยอะจัง เพิ่งเคยเห็นแบบว่าฟรีเซอร์กับทันเดอร์อยู่ในเด็กเดียวกัน แนวไหนเนาะ อ่ะ ไปฮะ ดูสิ จะติดหลับหรือเปล่า หมับเขาให้ ถ้าติดหลับนี่ก็คือ turn ต่อไปเราเก็บฟรีเซอร์ได้แน่นอนนะครับ อุ๊ยหลับด้วย แจ๋ว อ่ะยอมแพ้เลย หลับปุ๊บยอมแพ้เลย ไม่คิดจะตื่นขึ้นมาสู้กันหน่อยเลย <laughs> จบฮะ
Two thousand years later.
วู้ เราจะเอาโดกาสขึ้นก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยปูรินไป ที่เหลือก็รอลุ้นร่างสอง เฮ้ย ลาปาส อ่ะ มาดูว่าเขาจะเล่นลาปาสกับอะไร อู้ สตาร์มี่ฮะ ฮิโตเดมัน อันตรายอยู่ อันนี้เหมือนเล่นเหมือนบอทเลยอะ บอทที่เราแบบว่าไปสู้ในโซโล่อะ <laughs> มันก็เล่นแบบลาปาสกับสตาร์มี่นะครับ มา ขอมาตาโดกัสหน่อย เฮ้ย มาว่ะ ตาหน้ารู้เรื่องเลยนะครับ อืม เปิดก่อนได้ปูด เขาไม่รีทีทง่ายๆแน่นอนครับ เพราะว่า สาม Energy เว้นแต่ว่าจะมี X Speed สองใบในมือ บวกหนึ่ง Energy ถึงจะเอาลงได้ เนี่ย ผมว่า ลาปาส ซี เอ็กซ์ เขาน่าจะปล่อยตุยนะ ดูทรง อุ๊ฟ อ่ะ บังคับรีทีก็ตามนั้นฮะ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว รู้งี้แบบ เออ ไม่เป็นไรนี่นะ ปล่อยตุยได้ใบหนึ่งไม่เป็นไร แล้วฝั่งนั้นยังไง ลืมกดจบเทิร์นหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ โอเค ทีนี้เรายอมเสีย Energy หนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้ารอ ถ้ารอ X Speed น่าจะนานฮะ ไม่รู้ว่าจะจั่วได้เมื่อไหร่ นี่ เปิดก่อนได้ปูดเลยดีกว่า ไป เขาใช้แน่นะครับ มิสตี้อ่ะ แต่ว่ายังจั่วไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นั่นไง ฟรีเซอร์เขาจะพร้อมใช้ละ เนี่ย เขารอให้เราแบบตบฟรีเซอร์เนี่ย เออ ตบลาปาสพูดผิด ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมว่าแบบนี้ก็เสี่ยงอยู่ ไป ต่อให้เราจั่วได้ซาบีน่า เราก็จะไม่ ผมก็จะไม่ retreat นะครับ <laughs> ผมก็จะไม่บังคับเขา retreat ให้เราแบบว่าเก็บแต้มน็อกเอาท์สองแต้มแบบชิลๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอฟรีเซอร์มาถ้าทำหลับได้ก็คงแบบสนุกน่าดูนะฮะ เห็นปะเนี่ย ในระหว่างนี้เราก็เก็บ energy ช่ำๆ เรียบร้อยฮะ ตาต่อไปเขาน่าจะเอาฟรีเซอร์ขึ้นแน่นอน ส่วนเราก็เดี๋ยวใช้โคกะนะครับ ดึงมาตาโดกัสลงแล้วเอาปูกุลินขึ้น แต่ในวงเล็บนะว่าต้องทำให้เขาติดหลับให้ได้นะฮะ <laughs> ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่จริงๆไม่หลับไม่หลับก็ได้นะ แต่เขาต้องไม่รีทีทเว้ย เพราะถ้ายังไงเราแปดสิบเราตีสองครั้งร้อยหกสิบเราก็ชนะอยู่แล้ว อ่ะโอเค อันดับแรกเดี๋ยวเราทำเขาติดพิษก่อน ชึบ อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บ ใช้โคกาดึงกลับฮะ อืม แล้วเอาพูคลินขึ้น จากนั้นนี่เลย จริงๆก็เหมือนได้รีเลือดอะเนาะ การทำแบบนี้ <laughs> ส่วนอันนี้ยังไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้นะ อ่ะ จะหลับไหม จะทั้งติดพิษไปด้วยหลับไปด้วยหรือเปล่า อยู่ที่การโยนเหรียญครั้งนี้ฮะ ได้ก้อยทีเถอะ โอ้ยได้หัว อ่ะไม่เป็นไร ถึงเขาจะตื่นแต่เขาก็ยังติดพิษอยู่นะฮะ เขาต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะ retreat ไหม เขาจะ retreat หรือเขายังจะดึงดันตีต่อ เพราะถ้าตีต่อยังไงตุยแน่นอน ภูคุรินสวนกลับได้นะ เนี่ยเขาอาจจะเอาเป็ดขึ้นไง อุ๊ย โพชั่น ซาบีน่า จิโอวานี่ เฮ้ย จริงปะเนี่ย แบบนี้เราชนะแล้วนะ เออ เขาลืมหรือเปล่าว่าถ้าผมสวนเขายังไงก็ เขาลืมหรือเปล่าว่าผมมีแต้มน็อกเอาท์สองแต้มอะ จบแล้วเนี่ยทุกคน กล้าหาญที่สุด ปัง เรียบร้อย <laughs> เย้ เฮ้ย เป็น deck ที่แบบว่า เป็น deck ที่เล่นง่ายกว่าที่คิดนะ แล้วเก็บ win rate แบบสบายๆเลยอะ ลองไปเล่นดู และนี่ก็คือทั้งหมดของ deck พูคุริน เอ็กซ์ ที่ไปจับคู่ใหม่กับมาตาโดกัสนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เล่นสนุกมากๆเลย โดยเฉพาะในตอนที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดหลับรัวๆนะครับ ซึ่งหากใครที่ดูแล้วรู้สึกสนุกหรือว่าอยากเล่นเหมือนกัน ก็ลองจัด deck ตามที่ผมแนะนำไปได้เลย และสำหรับวันนี้ผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ